เพื่อนๆครับวันนี้พามาชม Ryobi นะฮะ Ryobi หรือว่า Mitsu ที บี อี นะครับ สองเจ็ด เบนซินสองจังหวะ ยี่สิบเจ็ด ซีซี นะครับ ที บี เนี่ยมันจะแยกเป็นสองบล็อกอ่านะถ้าเป็น ที บี ปกติเนี่ย อ่าก็ที่ขายแพร่หลาย ที่เข้ามาในไทยเยอะๆหน่อย มันจะเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบ pot เดียวนะครับ แต่พอลงท้ายด้วย ที บี อี มี E แล้วปุ๊บมันจะเป็นคาบูสอง pot นะครับ อ่าไม่งงนะ มันจะแยกตรงนี้นะพี่น้อง คราวนี้ไอตัวเนี้ย ยี่สิบเจ็ด ซีซี สตาร์ทเบานะครับ น้ำหนักประมาณ สี่โลแปด นะครับ หาง หางเนี่ยเป็นสีออก อืม มันสียังไงวะเนี่ย มันสีเนี่ยพี่ เออ แฮนด์เป็นสีเทานะฮะ มือเร่งเป็น multifunction นะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็อยู่นี่นะครับ น้ำหนักเบา มือเร่งสวย เอาไป สามพันแปดร้อย รวมส่งนะ อ่าทำไมที่เป็นสีเขียวก็คือเรียวบีซื้อไปเปลี่ยนสีเขียวนะครับ จากเดิมเขาเป็นสีแดงต้นตำรับเขาน่ะนะครับเรียวโอบินะ ที บี อี นะครับมิตซูบิชินั่นเองนะครับคุณผู้ชม อ่านี่ผม test ให้ละ สามพันแปดร้อย ก็จะมีของแถมใบมีดใหม่บังย่าใหม่และสายสะพายนะครับ มีประกันตามหลังให้เรียบร้อย ตอนนี้เครื่องยนต์ยังแน่นเลย ยังแน่นเลยคุณผู้ชมครับ ที่เป็นสตาร์ทเบา เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ เปิดสวิตช์เลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือเปิดนะ เลขศูนย์คือปิดนะ อ่ะหนึ่งเปิด อ่ะพี่น้อง สามพันแปดร้อยรวมส่งพี่วสตาร์ท ลากออกเบาๆนะไม่ต้องกระตุก อ่าประมาณนี้ดับเครื่องดึงใหม่ นะครับ ลากออกเบาๆติดง่าย เอาเป็นว่าเครื่องฟิตติดง่ายนะครับ สภาพค่อนไปทางดีนะครับ ก็มีสติกเกอร์ทะลงถลอกนิดนึงนะ จากการแบบเสียบในตู้กันมา แต่ด้วยความเท่ของหางครับคุณผู้ชมครับ ความเท่ของหาง สีสวย เครื่องก็สีสวยอ้าวสามพันแปดร้อยรวมส่งพี่น้อง สวัสดีครับ